เพราะความไม่รู้ว่ามันเป็นอุปทาน ที่พระเจ้าบอกว่าเพราะความไม่รู้อวิชชาไงก็เลยทำกัน ยึดมั่นถือมั่นกันก็เลยทำบุญสุนทานกันยิ่งใหญ่เลยทุ่มเทกันเพื่อจะเอาบุญ
ในที่อ่านอ่านก็
ใส่บุญใส่อะไรก็กฐินพระป่าทำทุ่มเทกันทำเพราะความไม่รู้นี่แหละลูก
ในที่ ในที่อ่านอ่านกันมาเขาก็เขียนบอกรู้ว่าทำแล้วมันไม่ได้
อืม
เขาเลยเลิกทำ
อืม ก็เพราะความไม่รู้นี่แหละทุกคนน่ะ มันติดในความไม่รู้นี่แหละมันก็เลยทำกัน นี่แหละที่อวิชชาเพราะความไม่รู้ก็เลยทำสร้างกันใหญ่เลยทำ เพราะความไม่รู้ทอมันรู้แล้วมันจะทำอะไรเรื่องแบบนั้นน่ะงมงายใช่ไหมล่ะ เออมันไม่มันไม่เป็นเหตุเป็นผลมันไม่ มันไม่รู้ว่าจะได้อะไรตอนไหน ก็หลอกตัวเองไป โดนคนอื่นหลอกด้วยเออ
จริงๆอ่ะ ถ้าเราพยายามเชื่อมันเชื่อนะหลายเรื่องเลยเพราะว่าเราแบบหาเหตุผลมันได้นะเรื่องนี้แล้วเรื่องนู้นเรื่องนี้เราแบบ
อืม
เราพยายามหาเหตุผลให้เชื่อได้นะมันไม่ได้มันไม่ได้แบบว่าเป็นไปไม่ได้นะ
อืม
แต่แล้วก็ ถ้าเราเปิดใจเราก็จะเห็นว่าบางทีอ่ะเราก็หาเหตุผลที่มันไม่จริงได้เหมือนกันนะ
อืม
ถ้าเปิดใจ
นี่แหละ
เปิดใจแบบ
มันยากอยู่การเปิดใจเพราะมันมีความเชื่อเพราะความไม่รู้นี่แหละอวิชชานี่แหละ มันเลยยึดมั่นถือมั่นมันเลยทำในสิ่งที่มันเชื่อ อย่างเช่นการโอ้ยไปสร้างกฐินป่าป่าสร้างวัดพระประธานใหญ่ๆจะได้ไปนิพพาน เออตื่นตั้งแต่ตีสาม อ่าทำบุญใส่บาตรด้วยตัวตนก็ทรมานตัวเองเบียดเบียนตัวเองอดอยาก แล้วก็การทำสมาธิอย่างอุกิจการฝึก ปฏิบัติการฝึกสติฝึกอะไรนี่เพราะความเชื่อเชื่อว่า ตัวเองจะไม่มีปัญญาบ้าง ถ้าไม่ปฏิบัติอะไรเนี่ยมันเป็นความเชื่อเพราะความไม่รู้แล้วแต่ใครจะเชื่อไปแบบไหนไงเนี่ยมันเป็นอุปทานหมดเลย
แล้ว แล้วจริงๆในเรื่องที่เรารู้ความเชื่อกับสิ่งที่เราแบบเข้าใจมันก็ ย้อนแย้งกันนะอย่างเช่นไอ้
เออ
ละโลภโกรธหลงอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าเราละโลภเนี่ยแต่เราอยากได้
อืม
บุญอยากได้นู่นนี่
อืม
มันก็เป็นโลภอะ
เออมันก็ความโลภเหมือนเดิม
มันเหมือนย้อนแย้งกันอะ
เออ
ใช่ จริงๆถ้าเราไม่โลภเราก็เฉยๆกับมัน
เออเราบอกว่าเราไม่โลภแต่เราก็ยังอยากได้บุญเนี่ย
ใช่อยากได้บุญเยอะๆอยากทำบุญเยอะๆแล้วเรียกโลภไหมสรุป
เออ เออเนี่ยมัน เอามันก็โลภดิความอยากอ่ะถ้าคำว่าความอยากนำเนี่ยมันเป็นความโลภอยู่แล้วอ่ะ
อืม
เออ ไม่อยากเกิดเนี่ยก็ถือว่าเป็นก็โลภไหม
ใช่
เออ
คืออยากได้อะมันก็โลภอยู่แล้ว
เออ เออคืออยากได้ในสิ่งที่ที่มันยังไม่เกิดขึ้นอ่ะ ไม่อยากตายอย่างเงี้ย
ใช่ โลภ สรุปมันย้อนแย้งกันเนาะ
ก็หวั่นวิตกไปก่อนกับความสิ่งเหล่านี้เออ
กลายเป็นว่า
คือไม่ได้เห็นตามความเป็นจริงไงว่ามัน
ใช่มันย้อนแย้งกัน
จริงๆแล้วเออ คืออยากจะรวยก็คือความโลภอยากจะบรรลุธรรมก็คือความโลภเนาะ
อืม
เออแต่สละละละความโลภละโลภโกรธหลงนะแต่บอก แต่ไปโลภอยากได้อีกบางอย่างนะเห็นไหมมันย้อนแย้งกันหมดเลย เออเราต้องทำสร้าง บารมีเยอะๆนะความโกรธความโลภความหลงคือกิเลสเอ้าย้อนแย้งกันอีกแต่ต้องสร้างบารมีความเยอะสร้างเพื่ออะไรก็เพื่อจะ มีบารมีได้ไปนิพพานเอา
อืม
มันก็มีบารมีได้ไปนิพพานก็เกิดความโลภไหมล่ะ
ใช่อันนี้
มันก็ย้อนแย้งกันอีก
อันนี้คือตัวแบบนะคือแบบว่ามันมีเรื่องย้อนแย้งกันอยู่ถ้าเกิดเราไม่ได้เชื่อแบบไม่ได้เปิดใจเชื่อมันนะแต่ถ้าเราเชื่อเอ้ยงั้นเราทำบุญมันก็ไม่มันไม่โลภอะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นความอยากได้เฉยๆเป็นความอยากทำบุญไง
เออ เออ เออ
อะไรเงี้ยอันนี้คือคือแบบเราพยายามหาเหตุผลให้ตัวเองเชื่อ
เออ
แต่จริงๆมันย้อนแย้งกันนะถ้าเราแบบเปิดใจอ่ะ
ใช่ ใช่
เออมันย้อนแย้งกันนะเรื่องนี้
คือเห็นอยากทำบุญเขาเขาทำบุญแล้วมันสบายใจอย่างเงี้ย
อืม
เออเขาทำแล้วเขารู้สึกดีอย่างเงี้ยมันก็มันก็เป็นตามธรรมชาติไหม
ใช่
เออ แต่ว่าการทำบุญ ในสถานที่ที่เขาทำอยู่เยอะอยู่แล้วมันก็ไม่ได้เป็นประโยชน์ใช่ไหมล่ะ
ใช่คือ
เออเราก็ควรที่จะทำกับ
คือมันเป็นเรื่องของความรู้สึกเรา
กับคน กับคนกับสัตว์
อืม
ได้หมดเลย นี่คือ มันเป็นการแบ่งปันไงการการทำบุญชนิดเนี้ยเขาเรียกว่า ทำบุญน่ะทำด้วยใจบริสุทธิ์ทำไม่ใช่ว่าเลือกที่จะทำตรงที่ว่าอย่างนี้อย่างนี้ที่ไหนมันเยอะแล้ว
ไม่หวัง
เออเราก็ควรที่จะแบ่งปันทำบุญกับคนกับสัตว์เนี่ยมันก็ มันก็เป็นกุศลหมดแหละอย่าไปแบ่งแยกว่าทำกับสัตว์ได้น้อยกว่าทำกับคนอย่างเงี้ยมัน
มันแปลก
อืม มันบ้าไง
มันทำอะไรมันก็ได้เหมือนกัน
มันไปกลายเป็นความโลภเกิดนำเลยทีเนี้ยกลายเป็นตัณหา กลายเป็นย้อนแย้งเลยอ่ะพอพูดแบบนี้ใช่ไหมล่ะ
ใช่มันย้อนแย้งกันเองอยู่อ่ะ
เออ เออ
ถ้าเราแบบเปิดใจอะนะเราก็จะเห็นว่ามันย้อนแย้งแบบย้อนแย้งแบบชัดเจนเลย
อืม
ไม่ได้บอกว่าแบบเอ้ยมันก็หายผลมาย้อนมันคือมันย้อนแย้งกันเลย
เรา เพราะเราทำบุญเพราะเราอยากได้บุญใช่ไหมแต่เราก็ละความโกรธความโลภความหลงใช่ไหมอ๋อมันย้อนแย้งไหมล่ะเราทำบุญเพื่ออยากได้บุญนี่ไงมันมีความอยากอยู่อะแต่จะละละความโกรธความโลภความหลงละตัณหาละความอยากอ้าว
อืม อ่า คือทุกวันเนี้ยถ้าเห็นคนลำบากเราหยิบให้อะเราเราไม่ได้สนใจนะว่าเราอยากอยากได้บุญหรือว่าอะไรเราแค่อยากให้
ใช่อันนั้นเขาเรียกว่าความเมตตาไง
อ่า
พอมีความเมตตาแล้วมันก็เกิด อ่ากรุณาเออ
ก็ อืม แล้วเราก็จะสบายใจ
เออก็มุทิตาไง
อันนี้ก็คือ
แล้วมันก็ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นว่าจะโอ้ต้องได้บุญมหาศาลอะไรเขาเรียกว่าอุเบกขามันไม่ได้มันไม่ได้ยึดมั่นตรงนั้น ว่าสิ่งที่เราทำเราจะต้องได้ไปสวรรค์นู่นนี่นั่นใช่ไหมล่ะ มันก็แค่ความเมตตาสงสารอยู่มันไม่ได้เกี่ยวกับว่า ทำอย่างเมตตาแล้วจะไปสวรรค์มันคนละเรื่องไง อืม เขาจึงเรียกว่าการให้ทาน การแบ่งปันพระเจ้าจึงใช้คำนี้ ถ้ามันมีความโลภนำนี่โอ้ยทำอะไรมีความโลภนำเนี่ย แล้วจะบอกแล้วจะละวางตัณหาได้ยังไง
เชื่อมั้ย
เพราะความไม่รู้นี่แหละ มันถึงหลง
แล้วก็คำว่ากรรมดีอะไรพวกเนี้ย
หลงกระทำกัน
คำว่ากรรมดีอะไรพวกเนี้ยจริงๆอ่ะมันหมายถึงการที่เราแบบแบ่งปันคนอื่นหรือแบบเราทำเรื่องดีๆอะไรเงี้ย
อืม อืม
ลองเราแบบ เนี่ยเจอข้างบ้านจอดรถเราด่าเขาอย่างเงี้ย
อืม
มันมันเขาจะแบบอ๋อสวัสดีครับยิ้มให้เราก็ไม่แต่ถ้าเกิดเรายิ้มให้เขาเขาก็ยิ้มให้เรามันเป็นเรื่องปกติอันนี้คือกรรมดี
อืม อืมอืม อืม อืม
มันจริงๆมันง่ายแค่นี้นะมันแบบเป็นเรื่องทั่วไปอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ เออ
มันมีอยู่แล้ว
อืมมันเป็นเรื่องที่ ที่มันเห็นได้อ่ะมันจับต้องได้อ่ะมันเป็นเรื่องทั่วไปอ่ะ แต่ไอ้ที่ที่สอนกันอยู่ที่ทุกวันเนี้ยที่หลงกันอยู่ มันเป็นจับต้องไม่ได้แล้วมันเป็นเรื่องอะไรที่วิพิสดารที่ลึกลับ เออ
เชื่อในสิ่งที่มัน
พิสูจน์ยากอ่ะ
เชื่อในสิ่งที่มันก็ไม่รู้มีจริงไม่จริง
อันนี้มันพิสูจน์ได้เหมือนเราถามคนข้างบ้านเรายิ้มให้เขาแล้วก็ถามสารทุกข์สิเขาก็จะยิ้มให้เราตอบเขาก็จะ
เออ เออ
เป็นมิตรกับเรานี่ไงมันพิสูจน์ได้ไงนี่คือกรรมดีเลย
มันเห็นเลยใช่มันเห็นจ้าๆเลยมันเห็นผลเลย
เออ นี่คือกรรมดีเลย
อืม
เมื่อเราหมั่นไส้คนข้างบ้านเราด่าเขามันก็จะตอบสนองเขาก็ด่ากลับไงนี่อะไรกรรมกรรมไม่ดีไงมันเห็นผลกันตรงนั้นเลย
ใช่มันเห็นกันเลย
เออ
มันไม่ต้องไปรอด้วย
คือพิสูจน์ได้เลยไอ้ตรงเนี้ย อืม
พอเราช่วยคนนู้นคนนี้วันวันหนึ่งเขาเห็นเราแบบ
อืม
เดือดร้อนนิดๆหน่อยเขาก็ช่วยเรา
ใช่ใช่
เออเราเคยยกของช่วยเขาเขาเห็นเราแบบ วันนี้เอ่อเราต้องยกของให้เขาอาจจะช่วยเรามันก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์
อืม โอ้ ยเรื่องที่มัน อยู่กับเรานี่แหละพิสูจน์ได้แต่คนน่ะ
อืม
มันอะไรก็ไม่รู้
ไปเชื่อในสิ่งที่มัน เหนือธรรมชาติ
นั่นแหละเพราะความไม่รู้ไง ก็ที่พ่อบอกเลยเพราะอวิชชาความไม่รู้ทั้งนั้นเลยอ่ะ ถูกสอนแบบผิดๆมามิจฉาทิฏฐิอ่ะ อืม มันไม่ได้รวมลงที่ในขณะนี้ปัจจุบันนี้ตามเหตุปัจจัยที่มันประสบแต่ละขณะใช่ไหมล่ะ กับชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มันเป็นงมงายกันหมดเพราะความไม่รู้เนี่ยไปยึดถือเอาบุญกุศลนิพพานอะไรบ้างบารมีบ้าบออะไรนั่น ไปเรื่อยเปื่อย ให้คนไปดูแลคนกลุ่มหนึ่งอะที่อ้างตัวว่าเป็น เป็นผู้นำทางศาสนาเป็นภิกษุหรือเป็นอะไรหรือเป็นผู้นำบุญอะไรอย่างเงี้ย เออไปดูแลคนพวกนั้นไปไปอุปถัมภ์คนพวกนั้นให้มันอยู่ดีกินดีให้มันหลอกลวง
ไม่มี
เอาบุญมาล่อ
บอกตรงๆเลยนะเอาแบบ
เอาสวรรค์มาขู่เอ้ยเอาเอานรกมาขู่ฮะ
สำหรับหนูนะไม่มีคนวิเศษ
อืม
มีคนก็ธรรมดา
ใช่
คือคนเรามันอาจจะมีสภาพร่างกาย
อืม
ต่างกันบ้างอะอย่างเช่นแข็งแรงกว่า
อืม อืม
นะสูงกว่า
อืม
แต่มันไม่มีแบบ วิเศษแบบโหเราแบบกระโดด
มันเหมือนกันหมดแต่กิน
ไกลๆเออสุดท้ายมัน
กินอิ่มหิวเจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนกันหมดเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันหมดเลย
ใช่สุดท้ายมันก็ยังอยู่ในกรอบ
เออ
กรอบของความเป็นมนุษย์นั่นแหละ
เออ
มันยังไม่ได้แบบเหนือมนุษย์ยังไม่มีใคร
ไม่ได้มีความแตกต่างกันเลย
ใช่ยังไม่มีใครเหนือมนุษย์
ใช่
ถ้ามันมีมันเห็นแล้ว
อืม
คนเป็นมาพันล้านคนนะบนโลก
อืมถูกต้อง
แล้วเราเชื่อสิ่งที่อยู่ในโลกด้วยนะทั้งที่จักรวาลมันก็
อืม
มโหฬารจนจนเราจินตนาการถึงมันไม่ได้อะ
อืม
แต่เรากลับเชื่อแค่สิ่งที่อยู่ในโลก
ใช่ใช่
ลองเปิดใจดูจริงๆมันแบบอะไรที่เราไม่เคยเห็นนะเราเยอะแยะไปหมด
เออ
ความเชื่อแต่ละคนแต่ละหมู่บ้านแต่ละบ้านก็ยังต่างกันเลย
ครับเนี่ยที่พูดมาทั้งหมดนี่เป็นธรรมะหมดเลยนะฮะ ไอ้ที่พวกคุณทำมันมันเลยไปมันหาคุณวิเศษหาอะไรพิสดาร ซึ่งมันไม่มีอยู่จริงๆหรอกฮะพุทธเจ้าไม่ได้แอนตี้ด้วยเรื่องแบบนี้ความงมงาย นะฮะพระองค์สอนเรื่องปรัชญาเรื่องปัญญาเรื่องแค่นี้
เป็นสิ่ง เป็นสิ่งที่หนูอ่านแล้วเห็นก่อนเลยว่าพระพุทธเจ้าไปปฏิบัติ
อืม อืม
ไปพยายามทำ
อืม
แล้วมันไม่ใช่เขาถึงละทิ้ง
อืม อืม
พอทิ้งมันไปเขาถึงเข้าถึง
อืมนั่นแหละ
แต่เราอ่ะกลับไปเอาแนวทางที่เขาทิ้งเพื่อ
อืม
ทำทำไมทำแล้วได้ประโยชน์อะไรในเมื่อเขาทิ้งไปเพราะมันไม่ใช่
จะ เออ เออ
ไอ้ตำราเล่มนี้คือมันไม่ใช่แล้ว
เออ
แต่ไอ้ที่เขาใช่เนี่ยเขาเขียนไว้ให้แล้วเขาบอกต่อกันมาแล้ว
เออ เออ
อยู่ในแก่นนั่นแหละ
เออ
แต่เรากลับไปเชื่อไอ้ที่มันไม่ใช่
เออ
เออก็แปลกนั่นแหละหนูคิดว่าคนเราอะแปลก
เออ
แต่ก็เข้าใจแหละเพราะว่าตรงนี้มันมีผลประโยชน์ด้วย
ใช่ใช่
มันมันสามารถต่อยอดกับหลายๆคนเขามาเป็นผลประโยชน์ได้
ใช่ใช่
บาปบุญเนี่ยมันเป็นผลประโยชน์ได้นะ
ถูกต้อง
สะดงสะเดาะคงสะเดาะเคราะห์เนี่ยได้หมด
เออ เออ
หลอกคนได้อะไรได้
ใช่ใช่
มีจริงไหมไม่มี
อืม เพราะว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหม มันจะหนีจากความตายได้ยังไงหนีจากความเจ็บได้ยังไง
อืม
เออ ถ้ามันสะเดาะเคราะห์ได้ ได้จริงๆคนก็ไม่ต้องทำมาหากินคนก็ไม่ต้องกลัวตายแล้ว
ป่านป่านนี้ประเทศไทยครองโลกแล้ว
เออ
เก่งขนาดนั้น
อืม
ไม่มีหรอก สุดท้ายมันก็ มันก็ค่อยพิสูจน์กันมาให้เห็นนั่นแหละว่าเรื่องหลายเรื่องมันมันหลอกลวงมันไม่จริงมันมันไม่มีเพราะว่าอะไรเพราะว่าโลกเรามันเจริญขึ้นไง
อืม อืม เออขนาดพวกที่สอนธรรมะเป็นพระเป็นอะไรพอสุดท้ายก็เป็นข่าวที่เราคุยกันเมื่อกี้เนี่ยพระคมพระคมอะไรเนี่ยเห็นไหมล่ะ เออก็แค่นั้นเนี่ย
แล้วตรงนี้มันไม่ได้มีความเชื่อไงมันก็เลยไม่มีอะไรไปหลอกมันจะเอาอะไรไปหลอกมันไม่มีความเชื่อ
อืมใช่ใช่ ก็เหมือนเหมือนที่เราคุยกันเนี่ยนะ
ใช่
ที่พ่อสอนธรรมะมันไม่มีความเชื่อมันจะเอาอะไรไปหลอกก็มีแต่พูดความจริง แต่คนก็ยังคิดว่าเอออย่างนั้นอย่างนี้ก็ช่างเขาปล่อยเขาเขายังเขาเพราะความไม่รู้ของเขาเออเพราะความยังไม่รู้ว่าตัวเองหลงอยู่ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้จบแค่นี้เดี๋ยวเราเก็บไปคุยกันที่บ้าน คุยเรื่องงานดีกว่าทีนี้